สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ในช่องเรื่องของผม by ช่างยอดนะครับ วันนี้ยอดก็จะมาสรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่ สิบสี่ นะครับ ยอดก็จะมีผลการแข่งขันตารางคะแนน และโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปมาฝากทุกคนนะครับ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่า VNL นะครับ ในสัปดาห์ที่ ห้า เกมในนัดที่ สิบสี่ นะครับ ประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่สนามริมินีฟิเอร่า เมืองริมินี ประเทศอิตาลีนะครับ แข่งขันกันทั้งหมด แปด คู่เช่นเดิม และมีผลการแข่งขันดังต่อไปนี้นะครับ ที่สนามที่ หนึ่ง นะครับ โดมินิกันชนะเซอร์เบีย สามต่อศูนย์ เซต ญี่ปุ่นชนะเยอรมนี สามต่อหนึ่ง เซต จีนชนะโปแลนด์ สามต่อศูนย์ เซต บราซิลชนะเนเธอร์แลนด์ สามต่อศูนย์ เซต ส่วนทางด้านสนามที่สองนะครับ สหรัฐอเมริกาชนะรัสเซีย สามต่อหนึ่ง เซต ไทยชนะแคนาดา สามต่อศูนย์ เซต ตุรกีชนะเกาหลีใต้ สามต่อหนึ่ง เซต และเบลเยียมชนะอิตาลี สามต่อสอง เซตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนกันบ้างนะครับ ตารางคะแนนล่าสุดสหรัฐอเมริกานะครับ อันดับหนึ่งนะครับ สี่สิบสอง คะแนน สอง บราซิล สามสิบเจ็ด คะแนน สาม ตุรกี สามสิบ คะแนน สี่ ญี่ปุ่น สามสิบ คะแนน ห้า จีน ยี่สิบเจ็ด คะแนน หก โดมินิกัน ยี่สิบเจ็ด คะแนน เจ็ด รัสเซีย ยี่สิบสาม คะแนน แปด เนเธอร์แลนด์ ยี่สิบสาม คะแนน เก้า เบลเยียม สิบหก คะแนน สิบ เยอรมนี สิบห้า คะแนน สิบเอ็ด เซอร์เบีย สิบสี่ คะแนน สิบสอง โปแลนด์ สิบสาม คะแนน สิบสาม อิตาลี สิบสาม คะแนน สิบสี่ แคนาดา สิบเอ็ด คะแนน สิบห้า เกาหลีใต้ เก้า คะแนน และ สิบหก ไทย หก คะแนนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปกันบ้างนะครับ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ สนามที่ หนึ่ง สิบห้า นาฬิกา โดมินิกันพบเยอรมนี สิบแปด นาฬิกาไทยพบอิตาลี ยี่สิบเอ็ด นาฬิการัสเซียพบโปแลนด์ เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาสามสิบ นาที เบลเยียมพบแคนาดานะครับ ส่วนสนามที่สอง สิบเจ็ด นาฬิกาจีนพบสหรัฐอเมริกา ยี่สิบ นาฬิกาญี่ปุ่นพบเซอร์เบีย ยี่สิบสาม นาฬิกาเกาหลีใต้พบเนเธอร์แลนด์ และ สอง นาฬิกาบราซิลพบตุรกีนะครับ อันนี้ช่างยอดก็นำข้อมูลนะครับมาฝากนะครับสำหรับผลการแข่งขันตารางคะแนนและโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้รบกวนฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ